พูด
อ่าวันนี้น้องไอจีก็กำลังจะไปโรงเรียนนะครับโรงเรียนอะไรนะ
เอว
Able School นะครับวันนี้ก็ไม่ใช่เป็นวันแรกนะเป็นการเป็นการให้เรียน
วันแรก
วันแรกเป็นวันแรกแต่ แต่ไม่ใช่เป็นวันแรกของการเปิดเทอมใช่ไหม เป็นการให้ไปเรียนสองชั่วโมงต่อหนึ่งคนใช่ไหม แล้วเราก็เรียนเพียงคนเดียวเท่านั้น ชั่วโมงเดียวอ่าแล้วบอกสองชั่วโมงตอนนี้ผลกระทบของโควิดก็ทำให้ต้องเรียนได้แค่คนละหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ยังดีนะครับที่ ให้ไปเจอกับ teacher นะเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าบรรยากาศของโรงเรียนจะเป็นยังไงแล้วบ้างไปเลยครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับของการไปเรียนโรงเรียนนกฮูกหรือเรียกอย่างว่าโรงเรียนอะไรนะคะน้องไอชิ อ่า เอาเอา Able School
ไกลมาก
วันนี้ก็เหมือนวันแรกกับที่ไปโรงเรียนวังคิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดเยอะมากตอนนี้สายพันธุ์ใหม่ก็มาแล้วด้วย สายพันธุ์อะไรนะชิโควิดอะ สายพันธุ์ใหม่อะ
เดลต้าบอกไป ไปไปงั้น
สายพันธุ์เดลต้านั่นเองเขาบอกว่าให้ห่างกันระยะไว้ระยะห้าเมตรเลยนะถ้าไม่ห้าเมตรเดี๋ยวจะติด
เออหมิ่น
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องไอชิจะเป็นยังไงกับโรงเรียน My Arbo School ไปเลยตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ Arbo Arbo อะไรเนี่ย Able with School นี่ ทางวันแรกเลยนะวันนี้ ตอนนี้น้องไอชิก็ตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ไม่ตื่นเต้นเยอะนะ คืออยากจะมาโรงเรียนตั้งแต่เด็กแล้วไอ้ตั้งแต่แรกละ โรงเรียนใหม่
โอ้ย ไอชิค่ะ ครูอะไร ครูก่อนอะไรครูอะไร เออ สวัสดีครูโอ๊คด้วยนะ ครูโอ๊คเออ ก็หาแล้วก็ตักมา
ขออีกรอบดิ
อืม คุณครูมีการบ้านให้ชีทำด้วยนะ
การบ้านอีกเลย
ไม่ใช่การบ้านมันเป็นอันนี้
ไม่ใช่ชี้ไปเจอมีเจอคุณครูอะไรมา
แล้ว teacher อะไร ไหน ตอนนี้น้องไอชิก็เรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะสามสิบนาทีโดยประมาณ ก็มีการบ้านมาเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นแบบ เชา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 สมองเลยนะ
ชี้เจอครูอะไรมาวันเนี้ย
ประมาณนี้ ก็
ครูโอ
ครูโอ๊กเหรออยู่ครูโอ๊กเหรอ
โอ้ แล้วเจอ teacher ไหม
ชื่อภาษาอังกฤษ
เจอ
teacher พูดว่าไงบ้าง
เจอลิซ่าไหมเจอครู teacher ลิซ่าไหม เอออยู่
ใช่
เออ
ไม่ได้เจอ
เอาแล้วเจอครูโอ๊คคนเดียวเหรอ
โอแล้วก็ คนที่พูดภาษาอังกฤษในห้อง
คือใครอ่ะไม่ใช่มิสลิซ่าหรอ ภาษาอังกฤษในห้องคือใครอ่ะ
ไม่รู้ชื่อ
ผมยาวๆไหมอะคะ ก็ครู teacher ลิซ่าไม่ใช่เหรอ
ผมยาวๆ
ไม่แล้วใช่
ไม่รู้ชื่อ
แล้วไม่ใช่ teacher ลิซ่าเหรอ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ไม่รู้
อ่ะก็ก็เป็นการเรียน
ไอ้ทำอะไรเลยขอดูที่ผลงานหน่อย
โควิดนะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยก็นักเรียนก็เรียนไม่ได้ก็เรียนออนไลน์กันพ่อแม่ก็ต้อง
ไหนขอดูดิมีอะไรบ้าง อันนี้งานเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยสอน จริงๆก็ไม่ต้องสอนอะไรมากหรอกจริงๆก็
ทำอะไรบ้างอะ
ไงดีพูดว่าไงดี
Monday Tuesday
สบายๆนะ
ไม่รู้เหมือนกันครูสอบครูบอกว่าไง
โอเคยังไงวันนี้ก็
Wednesday
ต้องลาไปก่อนกับ
อ๋อ
รีวิวน้องไอชิมาเรียนเป็นวันแรก เอ้ถ่ายไว้ให้ดูนะชิโตขึ้นมาดูแล้วกันโอเค
มีงานมาให้ทำจันทร์อังคารจันทร์อังคารพุธ
ลาไปก่อน อ๋อจันทร์อังคารพุธ
พฤหัสศุกร์ก็มาโรงเรียนอีกเหมือนเดิม
เออโอเค